อ่ะวันนี้จะเริ่มแล้วนะเจ้า เดี๋ยวต่อตรงนี้นะเจ้า
รถชนหมา โอ้บาดเจ็บเลยนะ
หัวฟาดพื้นเลยเพราะว่าเพิ่นบ่ใส่หมวกกันน็อกเนาะ
นั่นขี่มอเตอร์ไซค์ไปประชุมกันนะคะ
เด็กๆข้ามทางม้าลาย ทางสี่แยกของการจราจร
สิ่งที่สำคัญที่สุดของการทำงานให้กับสสสในเรื่องนี้ในวงรอบนี้เนี่ยจุดหมายปลายทางเนี่ยนะคะนอกจากที่จะเห็น เด็กในศูนย์ที่เข้ามาในโครงการในรุ่นใหม่ๆเนี่ยมีพฤติกรรมในเรื่องของมีความตระหนักในเรื่องของการขับขี่ทางถนนปลอดภัยแล้วเนี่ย เราจะต้องสร้างครูแม่ข่ายสมรรถนะของครูแม่ข่ายเนี่ยให้เกิดขึ้นอย่างแท้จริงเพื่อที่จะได้ไปช่วยทำงานเชิงหนุนเสริมนะคะ
อะไรกัน มาเร็ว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 รวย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 เร็ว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 รวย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 เออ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  ตบมือห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบตักอีกห้าที แล้วก็เฮดังดัง แล้วร้องฮ่าฮ่าดัง ไปค่ะหนึ่งสองสาม หน้า หลัง บน ล่าง หนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่ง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 เก่งมากค่ะตบมือให้ได้หน่อย
สวมหมวกสวมหมวกกันน็อก หนูขอบอกคุณพ่อคุณแม่ ถ้าไม่สวมหนูคงต้องแย่ ถ้าไม่สวมหนูคงต้องแย่เวลาพ่อแม่พาหนูตกรถเวลาพ่อแม่พาหนูตกรถ
ตำรวจจ้ากรุณาหนูหน่อย หนูน้อยน้อยจะข้ามถนน เดินดีดีอย่าวิ่งซุกซน เดินดีดีอย่าวิ่งซุกซนจะข้ามถนนตรงทางม้าลาย
หมวกหมวกหมวกหนูรู้จักหมวกหรือเปล่าหมวกมันใบใหญ่ไม่เบาใส่แล้วปลอดภัยไร้อันตรายมีสายรัดไว้ปลอดภัยกายพวกเราร่วมใจใส่หมวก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 หนูรู้จักหมวกหรือเปล่าหมวกมันใบใหญ่ไม่เบาใส่แล้วปลอดภัยไร้อันตรายมีสายรัดไว้ปลอดภัยกายพวกเราร่วมใจใส่หมวก
หมวกเอ้ยหมวกกันน็อก ต้องใช้ทุกบ้านทุกฐานถิ่นพวกเราควรฝึกใช้ให้ชิน อุบัติเหตุหมดสิ้นแก่ชีวิตหมวกกันน็อกกันฝนกันลมหนาวขับขี่ทุกคันเช้าปลอดภัยทุกที พวกเราควรจำไว้ให้ดี หมวกกันน็อกนี้ มันมีบุญคุณแก่เรา ขอบคุณค่ะ
เราจะออกแบบกิจกรรมยังไงนะคะสำหรับเด็กอนุบาลสามออกแบบครั้งเดียวใช้เพลงอย่างไรมันจะได้ทั้งเก้าหรือตลอดตลอดทั้งกิจกรรมในการเขียนแผนกิจกรรมทุกอย่างที่เราออกแบบนอกจากเป็นกิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนแล้วไปถึงกิจกรรมการเรียนการสอนกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยประเมินเรียบร้อยแล้วเนี่ยได้ อี เอฟ ทั้งเก้าด้านเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเป็นโค้ชเนี่ยเวลาไปดูเพื่อนสอนดูครูสอนในศูนย์เนี่ยต้องสามารถที่จะมองได้ประเมินได้ให้คำแนะนำได้ไม่ใช่ไปดูแล้วอ้าว
ในการพัฒนาครูแม่ข่าย เพื่อให้เป็นครูที่สามารถเป็นโค้ชได้ การพัฒนาศักยภาพของครูแม่ข่าย จะต้องไปแนะนำรวมถึงเสนอแนะกระบวนการจัดการเรียนรู้ต่างๆให้แก่ครูลูกข่ายนั้น จะต้องเริ่มจากการรู้จักขั้นนำเข้าสู่บทเรียน ขั้นกิจกรรม ขั้นสรุป และขั้นการประเมินผลในกระบวนการ พี แอล ซี ดังนั้นกระบวนการจัดการฝึกอบรมจึงต้องประกอบไปด้วยกิจกรรม อี เอฟ เก้า ด้าน โดยผ่านกิจกรรมขั้นนำเข้าสู่บทเรียนแบบ บี บี แอล เริ่มต้นเรียนรู้อย่างดีเก่งและมีความสุข ตามมาด้วยการวางแผนปฏิบัติทบทวน แนวทางการออกแบบแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ความปลอดภัยทางถนนสำหรับเด็กปฐมวัย และกระบวนการพัฒนาต่อไปคือ ปฏิบัติการออกแบบแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ความปลอดภัยทางถนนสำหรับเด็กปฐมวัยที่ดีที่สุดและเป็นจุดเด่น ผ่านกระบวนการวิพากษ์จากผู้เชี่ยวชาญ และการสุนทรียสนทนา และกระบวนการสุดท้ายคือการตั้งวง พี แอล ซี เพื่อที่จะบันทึกการดำเนินการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู ในเรื่องของการจัดประสบการณ์และกิจกรรมความปลอดภัยบนท้องถนนของเด็กปฐมวัย ในเรื่องของการส่งเสริมกระบวนการ พี แอล ซี จะต้องมีขั้น Lesson Study และขั้น Plan Do See นะคะ กระบวนการนี้แหละค่ะที่จะทำให้ครูแม่ข่ายได้วิเคราะห์สังเคราะห์จนสามารถนำไปส่งเสริมเทคนิคเหล่านี้ให้ครูลูกข่ายต่อไปค่ะ